นี่ครับ น้ำจิ้ม
นั่งดีๆแน่แม่
โอ้ย
เสียดแปะสะครับ
มาอันได้เอางากูตอนกู
บ่ได้ทา
ผู้ใดได้ผู้ใดตามนั้นจิ้มมาเนี่ย
คือนาง18 องศาเลย
ปลานิ่นหาตัวครับน้ำจิ้มได้เห็นหลายจังน้อยครับ ผักสลัดปลูกเองครับเต็มสวนครับ
ไลฟ์สดค่ะ
มื้อนี้ มี แม่หอมกับแม่ไหม แม่ผมเองครับกับหน้าครับน้องเนี่ย เพิ่นมาเฮ็ด
จะถ่ายเอาคนเด้อ
ได้กินซอยกันครับ เลี้ยงวันเกิดเด็กหน่อย3คน
เลี้ยงหลานเนี่ยแม่เอ้า
เลี้ยงหลานหน่อย
จะถ่ายเอาหน้าตาเด้อ
ต้องเฮ็ดเที่ยเดียวครับจังประหยัดแล้วก็เที่ยเดียวจบครับ
3คน
3คนเค้ก3อัน
ก็บ่จัดสถานที่มันอันนี้จังมา
นี่แหละครับ
มาเอาอีก
เบิดไข่จังหน่วยนี่
5หน่วย
5หน่วย
5หน่วยจังได๋ปอก12หน่วยพุ่นเด้อนั่น10หน่วย
12
13หน่วย
13
10หน่วยเบิดไข่10หน่วย
แม่นบ่
13หน่วย
13
7หน่วย
ใช่บ่เบิด
นี่ครับใส่บ่เบิด
ต้ม13หน่วย
กินก่อนนะครับ หิวข้าว
เอา เก็บไปเก็บไป เอานี่
นี่ครับ อาหารเรียบร้อยครับ นี่เจ้าของวันเกิดอีน้องแอม
เอาออกไป
เด็กหน่อยเด็กหน่อย นี่อยู่หนึ่งบิ๊ก
เดี๋ยว
เกอร์
มองกล้องงับไปน้องเปิด
เอาเจ้าของวันเกิดก็มานั่งเกาหัวยุ่งๆอยู่ได้ที่
เอาคืนแล้วเจ้าของวันเกิด
มันจะปวด
นี่ครับมา Happy Birthday ล้านๆครับ แต่คนเนี่ยนี่ หลายครับ อาหารก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ
ลากินเบิดแน่นอน
จูดเรียบร้อยแล้ว น้องไอ้ น้องเกอร์น้องแอมนี่ครับ พร้อมอาหารก็พร้อม
ปืน เดี๋ยวมานั่งพี่
เกือบโคกที่
นี่ครับ ลูกหลานหลายครับ
แก
ไอ้คุ้มนี่
ก็เลยได้แก้ว
บ่เบื่อย้อนหลานนี่หลานบ่หรือปากเปียกย้อนหลาน
เอา Happy Birthday บัดนี้
นี่ครับนี่ประธานสองคนนี่
คุณเด็กผู้หนึ่งนั่งยี่ลี่ยกแก
นี่ครับ
พูดด้วยนานี้จากกล้องละประธานผู้นั้นก็ได้
สองสามคนประธาน
เอา Happy birthday
เอา จัดเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป้า
เดี๋ยวเบิด
ลูกนี่แม่แอว
เรียบร้อยครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ ให้
ให้สอบได้ที่หนึ่ง
สอบได้ที่หนึ่ง เป็นเจ้าคนนายคนใหญ่
ให้บอกง่ายๆใช้ง่าย
บอกง่ายๆมีสติในสมองนี่
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟบัดนี้
เรียบร้อยครับ
เอากินเลยไว้เอา
เอาไว้คอยแน่
ไปบ่มาเปิดพัดลมบัดนี้เกียร์สามเลยใส่
เอาไว้คอย
เอาครับ ต่อจากนี้ก็เป็นเด็กน้อยเขาเรียนกันนะครับ อยากจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เบิ่งบรรยากาศข่าวๆงานวันเกิดหลานทั้งสามคนครับ